เทสล่าปฏิวัติวงการประกันรถด้วยการคิดเบี้ยจากข้อมูลการใช้รถจริงๆ แถมถูกกว่าเจ้าอื่นครึ่งหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับเราก็อยากจะให้ช่องนี้นะครับกลายเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคตโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้านะซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหม่เรามากๆสำหรับวันนี้เป็นเรื่องของประกันรถที่กำลังจะเข้ามาใหม่ถ้าพูดถึงการใช้รถนะฮะเอาถ้าพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอย่างถ้าใครรู้นะครับเทสลาเองเนี่ยก็มีการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันที่มีถึง8จุดนะครับมีระบบอัลตราโซนิกรอบคัน 12 จุดนะครับมีระบบเรดาร์แล้วก็สิ่งที่มันขึ้นชื่อของรถ Tesla เลยคือระบบ Auto Pilot นี่เองนะครับรวมกระทั่งในอนาคตคือเจ้าตัว Full Self Driving ที่จะทำให้รถสามารถขับเคลื่อนแบบ 100% ได้นะโดยที่คนไม่ต้องบังคับนะซึ่งวันนี้ยังอยู่ในการพัฒนาอยู่ซึ่งไอ้เบื้องหลังการที่เขาจะทำระบบเหล่านี้ได้นะครับก็ต้องมีการเก็บข้อมูลเอามาประมวลผลนะเพื่อให้ AI เนี่ยมันตัดสินใจว่าเส้นทางนี้ไปทางไหนดีซ้ายขวาหรือจะขับหรือต้องเบรกเพื่อให้ในการตัดสินใจซึ่งการที่ AI จะตัดสินใจอย่างนั้นได้นะครับมันต้องมีการเก็บข้อมูลแบบมากมหาศาลเนาะหรือเขาเรียกว่าตัว Big Data นี่เองนะฮะซึ่งเราก็อย่างที่เรารู้แล้วว่า Tesla เองก็มี Data Dojo Center นะครับในการที่เอามาฝึก AI นะฮะแล้วก็ฝึกเจ้าตัว FSD หรือ Full Self Driving ของ Tesla ให้ฉลาดยิ่งขึ้นซึ่งวันนี้นะครับไอ้ผลพลอยได้จากการเก็บข้อมูลเนี่ยมันทำให้ทาง Tesla เนี่ยสามารถคลอด Product ออกมาแล้วผมบอกเลยว่ามันปฏิวัติวงการประกันรถยนต์เลยนะครับนั่นก็คือการเอาข้อมูลเนี่ยเอามาคิดเบี้ยประกันจากการใช้รถจริงๆเลยตอนนี้เขาเริ่มใช้ในฝั่งอเมริกาก่อนนะครับก็เลยอยากจะชวนคนที่ใช้รถ Tesla ในฝั่งอเมริกาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องของเบี้ยประกันเพราะวันนี้คนที่ใช้ Tesla ก็เจอปัญหาเรื่องของเบี้ยประกันแพงนะรถยนต์ไฟฟ้าเบี้ยประกันยังแพงกว่ารถน้ำมันอยู่นะครับ Tesla ก็เลยตัดสินใจทำประกันตรงนี้ขึ้นมาอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเชิญกับแขกคนที่ใช้รถ Tesla ฝั่งอเมริกาจริงๆพบกับน้องไช้นะครับเย้
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าน้องไช้เองเป็นคนที่ใช้รถ Tesla Model 3 Plus
ใช่ครับ
ถูกไหม ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรื่องของประกัน Tesla เนี่ยต้องถามว่าปกติเนี่ยไอ้เรื่องของปัญหาเบี้ยประกันรถยนต์ไฟฟ้าแพงกว่ารถน้ำมันเนี่ยมันเป็นเฉพาะเมืองไทยไหมหรือมันเป็นทุกที่ในฝั่งอเมริกาเองก็เช่นกัน
ครับเป็นทั้งโลกเลยครับผมว่าโดยเฉพาะฝั่งอเมริกาซึ่ง รถ EV เนี่ยมันยังถือว่าใหม่มากแล้วพวกบริษัทประกันพวกเนี้ยเขายังไม่รู้วิธีที่จะ quote ราคารถ
อืม
EV เลยเขาเลยชาร์จแพงไว้ก่อนโดยเฉพาะยิ่งเป็นรถ
ครับ
Tesla นี่เขายิ่งชาร์จแพงกว่าปกติอีก
ทำไม Tesla มันถึงแพงกว่าชาวบ้านอ่ะ
เพราะว่า Tesla นี่คือจะค่อนข้างจะดังในเรื่องของแบบค่าซ่อมที่แพงครับเวลาแบบว่าอะไรเสียหรือว่าอะไรเงี้ยค่าซ่อมที่อเมริกานี่จะแบบแพงสูงมากเขาเลยพวกประกันพวกเนี้ยเขาเลยชาร์จราคาแบบบวกเพิ่มมาไว้ก่อนเลยเรา
ครับ บวกเพิ่มคือยังไงก็คุ้มอ่ะพูดง่ายๆคือประกันเนี่ยถ้าใครเข้าใจเนี่ยหลักการของการทำประกันมันก็คือการเอาคำนวณค่าความเสี่ยงถูกไหมเฮ้ยรถขับยังไงมีค่าความเสี่ยงอะไรบ้างอ่ะก็บวกเพิ่มบริษัทประกันก็ต้องมองว่าไอ้ความเสี่ยงเนี้ยมันอยู่ในสิ่งที่เขารองรับได้เขาสามารถทำกำไรจากความเสี่ยงที่คนกังวลนี้ได้อ่ะถูกไหมนี่ตามหลักการของประกันไม่ว่าจะเป็นประกันบ้านประกันอัคคีภัยประกันรถเนี่ยทุกอย่างซึ่งเรารู้กิตติศัพท์ในฝั่งตัวรถอย่าง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
Tesla เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า Tesla ซ่อมแพงบางทีทำเป็น body ออกมาคือแบบยิ่งตัวรถบุบเนี่ยนิดหน่อยแม่งก็แพงแล้วเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเขาก็เลยต้องคิดบวกเพิ่มไปแล้วไอ้เรื่องของเกี่ยวกับตัวคนใช้รถเนี่ยเขาดูยังไงว่าเรื่องของความเสี่ยง
หลักๆเขาก็จะอย่างที่อเมริกาเขาจะดูอายุครับจะดูว่าเช็คว่าขับรถมาแล้วกี่ปีครับสมมติว่าถ้าเป็นเด็กแบบอายุ20ต้นๆหรือว่าอะไรเงี้ยมีประวัติการขับรถแค่แบบไม่กี่ปีเนี่ยค่าประกันก็จะสูงกว่าแล้วก็อย่างที่สองเขาก็จะดูในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุย้อนหลังแบบอย่างน้อย5-7ปีครับว่าเราเคยมีอุบัติเหตุ
อา อา ครับ อา
ขับรถไปชนคนอื่นไหมและอย่างที่สามก็จะดูเรื่องพวกแบบว่าเราโดนใบสั่งพวกเรื่องของ
ครับ
speed limit
อา
อะไรเงี้ยครับที่พวก ticket
ฝ่าฝืนกฎจราจร
ใช่ ใช่ครับพวกนี้ผมว่าแทบจะทุกบริษัทประกันทั่วโลกก็จะเอาข้อมูลพวกนี้นะครับมาคิดราคาค่าประกัน
อา
เรา
อืมก็ใช่เพราะว่าเมื่อกี้อายุใช่อายุก็มีผลนะว่าคนขับรถนะมันก็คึกคะนองนำวัยประวัติการเฉี่ยวชนแล้วก็ประวัติการโดนใบสั่งเนี่ยมันก็ดูว่าคุณฝ่าฝืนคุณเคารพกฎจราจรเนี่ยเขาก็ต้องตรงเนี้ยมาประมวลผลนะครับแต่วันเนี้ยด้วยความไฮเทคเนี่ยถ้าเราพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคือมันแทบจะ detect ได้หมดถูกไหมไอ้ประกันถ้าเป็นรถน้ำมันแบบเดิมมันอาจจะประเมินได้เพราะว่ามันเก็บข้อมูลอย่างเงี้ยค่อนข้างยากเพราะว่ารถมันเป็น mechanic เนาะรถน้ำมันนะครับทุกอย่างเป็น mechanic บางทีมันเก็บข้อมูลยากแต่พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยคือ Tesla มันมีกล้องรอบคันอยู่แล้วมีเซ็นเซอร์มันมีถึงขนาดแบบว่าอย่างไอ้ที่เคสที่จีนเนี่ยคือที่แบบว่าอะไรนะที่ไอ้ผู้หญิงอ่ะคนจีนที่แบบว่าขับเร่งแล้วก็เบรกเร่งแล้วก็เบรกแล้วก็ไปชนแล้วก็บอกว่าเนี่ย ระบบ Autopilot ทำไมหรือระบบไอ้ตัวรถไม่เห็นทำงานเลยระบบ safety ของ Tesla มาซึ่งเขาดึง log Data log มาได้ถูกไหมไอ้นี่คือสิ่งที่ Tesla เขาทำได้รวมกระทั่งการใช้งานในรถอย่างล่าสุดไอ้ตัว Model S Plaid ที่เขาบอกว่าเกียร์ใช้น้อยมากเห็นบลิงบอกว่าแม่งเอาไปอยู่บนหน้าจอเลยเนี่ยคือเขาเก็บข้อมูลได้ทุก equipment ของบนอุปกรณ์บนรถอ่ะมันก็เลยทำให้เขาว่าถ้าเขาจะทำได้ขนาดเนี้ยเอามาทำข้อมูลประกันรถดีกว่าไหม
ใช่ครับ
โอเควันนี้ต้องถามว่าถ้าเบี้ยประกันรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นปกติเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับถ้าเทสลาที่ฝั่งอเมริกา
ผมทุกวันนี้ผมจ่ายประมาณ170เหรียญต่อเดือนก็ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,000กว่าครับ
ประมาณ 6,000 ปีหนึ่งก็ 70,000 แล้วนะ
ครับ
ทีนี้พี่ก็เลยถามว่าแล้วทำไม Tesla เขาถึงตัดสินใจมาทำไอ้เจ้าตัวบริษัทประกันเองอะ
หลักๆก็คือเขาได้ feedback จาก คนที่ซื้อรถ Tesla ไปแล้วครับแบบบ่นเป็นเสียงเดียวกันบ่นอุบเลยว่า ค่าประกันเนี่ยแพงมากคือเขาก็มาแบบว่า Tesla ว่าเออแบบ Tesla เนี่ยดีทุกอย่างเลยแบบประหยัดค่าน้ำมันประหยัดค่าซ่อมบำรุงประหยัดทุกอย่างแต่กลับกลายว่าไอ้สิ่งที่ประหยัดมาเนี่ยต้องมาจ่ายค่าประกันแพงใช่
ค่าเบี้ยประกัน <chuckles>
มันก็เลยแบบว่าเขาก็ค่อนข้างจะไม่โอเคแบบ Tesla ก็เลยหาวิธีว่าจะทำยังไงถึงจะช่วยแบบลูกค้าของ Tesla เนี่ยให้จ่ายค่าประกันให้ถูกลง Tesla ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยเรามี
อา
Data พวกนี้อยู่นี่หว่าคือคิดว่าเออเราควรจะมีประกันของตัวเองแล้วทำให้ค่าประกันเนี่ยถูกลงแต่การที่
อืม
Tesla จะรู้ได้ยังไงว่าใครขับรถดีไม่ดีเนี่ย Tesla ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขามี Data อยู่ในมือนี่มันสามารถเช็คได้เลยว่าเราขับรถเร็วไหมเราขับรถเหยียบเส้นไหมเราเลี้ยวเวลาเราเลี้ยวเนี่ยเราเลี้ยวเร็วแรงเกินไปไหม
อา อา
หรือว่า
อา
เวลาแบบว่า Autopilot เตือนให้เอามือจับพวงมาลัยเนี่ยเราทำตามไหมเราสนใจแบบมือเราจับพวงมาลัยตลอดไหมอะไรอย่างเงี้ย
อา เราประมาทการใช้รถแค่ไหนเราขับรถดีขนาดไหนถูกไหมอาพอ
ครับ
Tesla มาทำตรงเนี้ยแล้วอะไรคือสิ่งที่แตกต่างทำให้ Tesla Insurance เนี่ยต่างและทำให้คนหันมาสนใจนะต่างกับประกันเจ้าอื่นเลยคือเรื่องคะแนนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ Tesla ก็เลยเอาข้อมูลเนี่ยครับการขับรถของคนเนี่ยแหละครับมาสร้างเป็นเขาเรียก Tesla เรียกว่า Safety Score พูดง่ายๆก็เหมือนคล้ายๆกับเครดิตบูโรบ้านเราอะครับคือถ้าเราได้เครดิตดีเดี๋ยวแบงก์ก็จะให้เรากู้ใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันคือถ้าของ
อาอา
Tesla ถ้า Safety Score เราดีเนี่ยค่าประกันเบี้ยประกันเราก็จะถูกลงคะแนนความปลอดภัย Safety Score เนี่ยครับก็คือเขาจะให้คะแนนเต็ม100นะครับถ้าเราขับดีขับดีในที่นี้ของ Tesla Tesla เขาจะเช็คอยู่ประมาณ5อย่างครับอย่างแรกก็คือ เราขับเร็วเกินไปไหมแบบเร่งไปใกล้คันหน้าจี้ตูดคันหน้ามากเกินไปไหม
อาจี้ตูดไหม
ใช่ครับอย่างที่สองก็
อาเร็วไปไหม
แบบเวลาเราเลี้ยวเนี่ยเราเลี้ยวแรงเกินไปไหมหรือว่าเวลาเราเหยียบเบรกอะเราเหยียบเบรกแบบเหยียบจึ๊กแบบแรงเกินไปไหมขนาดเหยียบเบรกแรง
อา อากระทืบเบรกเรียกว่ากระทืบเบรกนะภาษาบ้านเราเรียกกระทืบเบรกหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่คือการที่เรากระทืบเบรกแรงเหมือน Tesla เขาเข้าใจว่าแบบว่าเราแบบไม่ได้แบบตั้งใจดูถนนดีๆเพราะปกติเวลาคนเราเวลาเบรกเออ
อาเราไม่ได้โฟกัสอะเราขับแล้วแบบเฮ้ยมันจะชนแล้วกระทืบเบรกอันเนี้ยคือถ้าปกติการใช้งานปกติคือเราเห็นรถข้างหน้าเบรกเราก็ต้องค่อยๆแตะชะลอถูกไหมอา
ใช่ ใช่ครับครับแล้วก็
เออ
Tesla เขามี Auto Pilot ใช่ไหมครับคือเราก็มันเช็คได้เลยว่ามือเราอะจับพวงมาลัยตลอดเวลาไหมก็คือไอ้
ๆครับ
Auto Pilot มันจะเตือนทุกประมาณ30วิหรือถึง1 นาทีเนี่ยครับซึ่งถ้า
อา
Tesla จับได้ว่ามือเราแบบไม่จับพวงมาลัยไม่ได้แบบว่าตั้งใจแบบมองแบบขับรถเนี่ยเขาก็สามารถตัดคะแนนเราได้ครับ
อา อย่างงี้พี่ไปซื้อไอ้ตัวอุปกรณ์มาช่วยจับเป็นมือปลอมมาได้ไหม จะรู้ไหม
ก็ต้อง
อา
รอดูครับลองดู
ต้องลองดูนะครับอ้าวแล้วทีนี้ถามหน่อยว่าแล้วพอให้คะแนนอะจากไอ้ที่บอกว่า5ข้อเนี้ยไม่ว่าจะเป็นขับรถจี้ขับรถเร็วเลี้ยวสะบัดหรือเปล่าปล่อยพวงมาลัยในระบบ Autopilot ไหมกระทืบเบรกหรือเปล่าซึ่งพวกเนี้ยถามว่าพอคิดสกอร์ออกมาแล้วมันยังไงครับแล้วมันมีผลยังไงกับพวกเรา
Tesla ก็จะเอาคะแนนตรงเนี้ยครับไปคิด
ครับ
ราคาเบี้ยประกันของเราก็คือยกตัวอย่างนะครับอย่างรูปที่ผมเคยส่งให้พี่ไปก่อนหน้านั้น
อาๆๆเดี๋ยวเปิดให้นะครับ
ครับนี่เป็นตัวอย่างของลูกค้าคนหนึ่งที่รัฐเท็กซัสนะครับขับModel 3เหมือนกันก็คือ
ครับ
จะเห็นว่า Tesla เขา quote ราคามาครับถ้าคะแนน Safety Score ของลูกค้าคนเนี้ยได้เกิน90เนี่ยครับเขาจะจ่ายแค่ประมาณ89เหรียญ ต่อเดือนเองซึ่งทุกวันเนี้ยผมจ่ายประมาณ170เหรียญซึ่งแบบแพงกว่าคนเนี้ยเท่าตัวเลยครับ
แสดงว่า Tesla ทำบริษัท Insurance ขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าถูกกว่าปกติแล้วแต่ถ้าขับดีคะแนนดีมันก็
ครับ
make sense อะถูกไหมอย่างเมืองไทยเนี่ยเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเรามีติดกล้องเราก็จะดูว่าใครติดกล้องหน้ารถเราจะได้ลดเบี้ยแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะขับรถดีขึ้นเข้าใจใช่ไหมแต่มันมีตัวอุบัติเหตุบันทึกแค่นั้นเองทำให้คนทำงานง่ายแต่พอเนี่ยมันเป็นไอทีมันเป็นรถไฟฟ้าที่มัน
ครับ ใช่ครับ
detect ได้เขาก็ให้คะแนนขึ้นมาอันนี้ จากตอนแรกอะถ้าแบบว่ายังไม่ให้คะแนนเนี่ยมันจะถูกลงกว่าเท่าไหร่ถ้าสมมติปกติเลยนะเอายังไม่มองสกอร์นะเอาแบบว่าจากปกติที่ใช้อยู่170เหรียญถ้ามาใช้ของ Tesla เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะถ้าปกติถ้ายังไม่มีคะแนนน่าจะถูกลงประมาณ20-30%ครับ
ก็อาจจะเหลือประมาณ100ต้นๆจาก170อาจจะเหมือนประมาณสัก110 120เหรียญถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วพอทีนี้พอมีคะแนนปุ๊บถ้าคุณขับได้90คะแนนก็คือได้ 89.16 เหรียญต่อเดือนถ้าคะแนนได้100โอ้โห ลดไปเยอะมาก 53.9 เหรียญต่อเดือนนะครับแล้วก็มีเวลาอะไรนะ effective นี่คือมีช่วงเวลา period ใช่ไหมถูกไหมก็คือคิดทุกเดือน
ใช่ครับไอ้ช่วงแต่ละเดือนเนี่ยเทสลาเขาก็จะดูการขับรถเราในแต่ละเดือนว่าแล้วเขาจะคำนวณคะแนนรวมอะครับ Safety Score รวมในแต่ละเดือนถ้าทั้งเดือนเนี่ยครับเราขับรถเฉลี่ยได้เกิน90เนี่ยครับเราก็จะได้จ่ายค่าประกันแค่ประมาณ89เหรียญแต่ถ้าทั้งเดือนเนี่ยเราขับดีตลอดทุกวันเลยเนี่ยได้100คะแนนเต็มเนี่ยค่าเบี้ยประกันเราก็จะถูกลงแบบเกือบครึ่งเลย
โอ้นี่แสดงว่าเบี้ยประกันเนี่ยนอกจากจะแบบว่าคำนวณได้แม่นยำแล้วจากข้อมูลการใช้รถจากตัวรถไฟฟ้าเองยังสามารถทำ real time ได้คือแบบเขาเรียกว่าคำนวณแบบเบี้ยเปลี่ยนทุกเดือน
ใช่ครับ
เบี้ยจะเปลี่ยนทุกเดือนไม่ได้แบบแปะจ่ายเหมารายปีแล้วไปผ่อนบัตรเครดิตนี่คือเบี้ยเปลี่ยนทุกเดือนมันทำให้เกิดการอัปเดตว่าเฮ้ยเดือนนี้คุณขับรถดีเดือนต่อไปอาจจะดีแต่เบี้ยแพงขึ้น
ใช่ครับวิธีนี้มันก็จะเป็นการเหมือนส่งเสริมให้คนขับแบบตั้งใจที่จะขับรถอะครับเพราะเราอยากได้คะแนนดีๆเพื่อที่เราจะได้จ่ายค่าประกันถูกแต่ถ้าเดือนไหนเราแบบว่าวัยรุ่นใจร้อนหน่อยก็ต้องโดนจ่ายแพงไปบางเดือนอะไรเงี้ย
อา ครับ อาๆ ตอนนี้เขาเปิดกี่ที่แล้วครับไอ้เจ้าตัวไอ้ Tesla ประกันเนี่ย
เพิ่งเปิดแค่2รัฐครับก็คือที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็ที่เท็กซัสครับ
อ๋อก็ที่ที่มีโรงงานอะพูดง่ายๆเข้าใจว่าแต่ละรัฐมันก็จะมีนโยบายการปกครองคนละแบบ
ใช่ครับ
ของแต่ละรัฐแยกกันไปเอกเทศความยากมันอยู่ตรงนี้แล้วถามหน่อยว่าพอทำแบบนี้แล้วสิ่งที่มันส่งผลเนี่ยเรามีอะไรที่แบบเห็นผลลัพธ์ชัดเจนว่าเฮ้ยอะคนให้ความสนใจและคนทำให้กลับมาใช้รถถนนดีขึ้นมีไหม
ใช่ครับ ใช่ มีครับก็อย่างตัวผมเนี่ยชัดเลยครับคือทุกครั้งเนี่ยที่ผมขับรถผมจะรู้สึกเลยว่า มันมีเหมือนมีใครมองเราอยู่อะครับก็คือทุกครั้งที่เวลาเลี้ยวหรือว่าเวลาจะขับรถเร็วหรืออะไรต้องแบบมันเหมือนมีสติแบบยั้งเรานิดหนึ่งว่าเฮ้ยเดี๋ยว
อา
Tesla ตัดคะแนนนะเว้ยเวลาผมเหยียบเบรกแรงเนี่ยผมรู้สึกเลยโอ๊ยผมโดนแน่เลย1-2แต้มเนี่ยเอออะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
มีนะครับแล้วก็
อา
Tesla เขาโชว์สถิติมาว่า หลังจากที่เขาปล่อยไอ้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ออกไปเนี่ยระบบ Safety Score เนี่ยให้กับคนประมาณลูกค้า
อา
Tesla ประมาณ 150,000 คนนะครับเขาพบว่าลูกค้าที่อยู่ในระบบ
ครับ
Safety Score เนี่ยขับรถดีกว่าคนที่ไม่มีระบบ Safety Score ถึง 30%นะครับอุบัติเหตุแบบเสี่ยงแบบน้อยกว่า
โอ้โฮ และเห็นบอกว่าถ้าใครทำแบบว่าขับถ้าใช้อะไรนะ FSD คะแนนจะขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้ายิ่งเปิด Auto Pilot เปิด FSD เนี่ยครับคะแนนจะยิ่งสูงเลยครับ เหมือน Tesla เขาพยายามจะส่งเสริมให้คนแบบเปิด Auto Pilot เยอะๆ ยิ่งเปิดยิ่งเยอะยิ่งดี ยิ่งได้คะแนนสูง
อาเพราะว่าจริงๆอย่างพวกระบบ Autopilot หรือ FSD เนี่ยคือเขาทำมาเพื่อลดอุบัติเหตุที่เกิดจาก Human Error หรือความผิดพลาดของมนุษย์
ใช่
และเห็นใช้บอกว่าพอคะแนนดีมีผลต่อการได้ FSD ด้วย
ใช่ครับ ตอนนี้เหมือน Tesla เขาก็เอาเหมือนรางวัลมาล่อครับ ก็คือ
อา
ใน 150,000 คนเนี่ยครับ เป็นคนที่แบบซื้อไอ้ซอฟต์แวร์ FSD ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้เหมือน Tesla เขาปล่อยทดลองปล่อยแค่แบบไม่กี่พันคนตอนเนี้ยเขาก็เลยเอาคะแนนใน
ครับ
Safety Score เนี่ยมาล่อก็คือว่าถ้าเราขับได้100เนี่ยเขาก็จะปล่อยไอ้ซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยให้เราก่อนเออแล้วก็จะไล่ไปเนี่ย
อา
100แล้วทุก 2สัปดาห์เขาจะไล่ไปทีละคะแนนก็คือ2สัปดาห์ที่แล้วเขาปล่อยให้คนที่ได้คะแนน100คะแนนก่อนแล้วสัปดาห์เนี้ย
ครับ
เขามาปล่อยให้คนที่ได้ 99 แล้วก็ไล่ไปเรื่อย
อืมครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ save ตัว Tesla เองด้วย เพราะเขาต้องการจะปล่อยซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยที่อยู่ในช่วงทดลองเนี่ยให้กับคนที่ขับรถได้ดีก่อน
อา ก็มีเหตุผลเพราะว่าเขาจะได้เก็บข้อมูลของคนที่ขับรถดีให้มันเรียนรู้ว่าการขับรถที่ดีเป็นยังไงให้ AI มันเรียนรู้ถูกไหม อาโอเคก็ถือว่า
ครับ
win-win เนาะเอออันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับในเรื่องของวงการประกันรถยนต์นะครับซึ่งวันเนี้ยต้องขอบคุณน้องไช้นะที่มาแชร์ไอ้เรื่องนี้เพราะผมมองว่าในอนาคตเนี่ยพอรถมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาคือข้อมูลนะครับใครจะเชื่อว่าไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยสามารถเอามาทำประกันรถเหมือนวันเนี้ยเราเป็น user ใช้ Facebook ใช่ไหม Facebook ก็มาขาย ad ให้เรายิง ad ได้ในอนาคตเทสล่าอาจจะมียิง ad ก็ได้เอ้ยวันนี้ประกันถูกอะไรเพื่อสร้างแคมเปญใหม่ๆที่เฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าอย่างประกันเนี่ยพี่ว่า work มากๆนะครับเรื่องของ ไอตัว driving score นะว่าเออคุณขับรถมีคะแนนเท่าไหร่แล้วทำให้คนเนี่ยหันมาขับรถดีขึ้นนะในเชิงที่เป็นพฤติกรรมเพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันขับดีแล้วฉันได้รางวัลเบี้ยถูกไง ซึ่งมันก็ make sense มันก็ win-win กับบริษัทประกันว่าคุณขับรถดีความเสี่ยงที่จะจ่ายเงินออกไปก็น้อย ซึ่งอันเนี้ยผมว่าพี่มองว่ามันมา
ใช่ครับ
disrupt วงการประกันแน่นอน เพราะว่าประกันทุกวันนี้อย่าลืมว่าเราจ่ายกันแบบแพ็กเกจใช้กันทั่วประเทศเหมือนกัน คุณซื้อแพ็กเกจเหมือนกันทั่วประเทศ
จริงครับ
ซึ่งวันนี้การที่เทสลาทำแบบนี้ได้นอกเหนือว่าทำได้ถูกแล้ว ยัง individual เหมาะสมสำหรับแต่ละคนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นประกันแบบดั้งเดิมทำไม่ได้
ใช่ครับ
นอกจากจะ individual และแต่ละบุคคลแล้วมีสกอร์แล้ว และยังอัปเดตทุกเดือน ซึ่งอันนี้มันเป็นความไวความฉลาดของประกันรูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดมุมมองนะ แล้วผมคิดว่าวันนี้การมาของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย บริษัทที่จะถูก disrupt ในแน่นอนฮะนอกจากโชว์รูมนั่นเป็นคะแนนแล้วประกันรถเองก็ต้องปรับตัวนะครับ เพราะว่าตัวรถมันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถเข้าไปเป็นส่วนร่วมนี้ได้ไปจอยกับค่ายรถยนต์ไฟฟ้าได้ ผมว่าอันนี้คือโอกาสมหาศาลที่คุณจะได้ Data พวกนี้มาเข้าถึง และเอามาทำประโยชน์ได้อีกเยอะนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงนะสำหรับการที่เอาประกันนะ เอาข้อมูลมาทำประกันรถแล้วแบบทำรายบุคคลอย่างนี้อย่างที่เทสลาทำนะ อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ อยากจะสนับสนุนนะ ก็สามารถสนับสนุนได้ตาม QR code นี้ได้นะ เพราะว่าจริงๆผมก็มีหลายอย่างที่กำลังดำเนินเรื่องของโครงการสร้าง community นะครับ เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับ สร้างกิจกรรมเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าที่ให้มันเกิดขึ้นนะก็พยายามผลักดันนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะก็สนับสนุนเข้ามาได้ไม่จะเป็นค่ากาแฟ หรืออยากจะเป็นเสื้อยืดนะแก๊งเทสลานะครับ เสื้อยืดมนุษย์ไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถสนับสนุนเข้ามาได้เช่นกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องไช้อีกครั้งนะฮะที่ได้มาแชร์มุมมองการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเทสลาและโดยเฉพาะเรื่องของประกันรถที่เป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับ
ครับ
แล้วชอบอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันในอัปเดตใน EP หน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ